สวัสดีค่ะ ไปไหนกันนะคะวันนี้แต่งตัวแบบ
ครับ
แกรมมาก
วันนี้เราจะ
แบบแกรมมากเลย
เราจะไปขายบัตรสอยดาวครับ
อาบัตรสอยดาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปขายบัตรสอยดาว ฮึบ ป้าคนเดียวแฮง เราแต่งตัวเหมือนเซเลบไหมนี่อาจู แต่งตัวเหมือนเซเลบไหม
เซเลบสุด
เขานั่งตัดอยู่ แม่เขาคิดว่าเราแต่งตัวมาเดินตลาดหรือเปล่าเนี่ย แม่เขาจะขอถ่ายรูปเราไหมนี่แม่ เลขยังแม่ พระเอกตันนะครับนี่ตันเข้ามานะครับ จูอาจูน้องโชค มันจะเก็บหมด บูธสอยดาวนะครับ มิตรพาเอกดีนางเอกบ่มีติเฮา ลงมาเขากับนางเอก ฮาคุณเตกี
ในช่วงในในวันวันวันวาเลนไทน์เมื่อถึงนะ
เขาหู้ใดเฮา
อันนี้ที่นี่เดี๋ยวที่ให้ทีมงาน พระเอกน้อยของเฮานะครับ ไปร่วมมอบโชคให้กับน้องๆจาก อ่าอยู่เกาะสอยดาวด้วยพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกันติดเกาะสอยดาวให้แน่นะครับเดี๋ยวที่ประกาศ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เป็นพระเอก มัดตั้งไหนค่ะขาย
ก็แม่อันนี้แหละก็ช่วยเขาดีดูนี่
ทีมงานพระเอกออกมาพยายามไปซอยทีมงานของไปซอยทางกรรมการ ผู้แสดงไปถูกเอฟซีแฟนเพลงโชว์ เองมอบโชคมอบให้พี่น้องลุ้นรางวัลใหญ่ๆ รางวัลหลายเลยรางวัลหลาย มีแต่รางวัลใหญ่ๆ เดี๋ยวอุ้งอิงจะมาเสียงเสียงเสียงจริงบ้างนะไม่แน่นะอุ้งอิงจะแวะ
ฮัลโหล
ได้
วะ
โอเค มาแล้วค่ะอ่ะพี่กดพี่กด ขายเลยค่ะขายเลยค่ะ
อร่อยดีทั่วไทย
สิบบาท
อร่อยไกลทั่วโลก นั่นเพราะฉะนั้นพี่น้องออกไปแล้วนะครับเรานำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเป็นของของถูกคุณภาพที่สุดเช่นเคย
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกมากมากวันนี้มิตรเทียมงานพระเอกอืมดาวรุ่งพี่น้องมามอบโชคให้กับพี่ให้กับน้องวันนี้
แต่ที่แน่ๆก็คือความอร่อยใช่ไว้ใจได้เลยกับพี่ไทยตาเวทีเครื่องเสียงดังบ่มวนด่าเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับแล้วก็เขามีมากมายครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็น ว่าจะเป็นพัดลมนะพี่น้อง
ไฟแสงสีเสียงนี่สีขับพี่น้องขับมันบ่มวนบ่แจงด่าเลย
ว่าจะเป็นกระติกน้ำ มีเบิร์ดมีหอดหัว
ตาไผ
หัวกับมีครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัตรละสิบบาทซื้อบัตรทั้งพุ่นนะพี่น้องครับผม
ด่าไทย พรุ่งนี้เราได้วางเล็บพกนะครับจากทาง นนเสียนนท์ ไทยติ๊ก
มามามาครับพี่น้องมา
ก็แต่ ช่างเพลิน
เมื่อนี้นะครับผมยกขบวนมาเลยครับมิตรทีมงานพระเอกดาวรุ่ง
ช่างพอดีพวา เออทุกทุก ไม่ว่าจะเป็น ระบบแสงสีเสียง
นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอาจูทัศกร
เออทุกอย่างใช้ power ไม่เหมือนใคร
น้องโชค
ใช้ power อะไร ช้างรถแห่ ช้างรถแห่
โอ้
ช้างช้างซิเก้ช้างสามเขต
บัตรละร้อยก็มีนะครับผมบัตรละร้อยสองร้อยสามร้อยแต่ว่าเป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อ
เบสกับของสร้างเหมือนกันครับพี่น้องครับเป็น เอ่อเป็นถือว่าเป็นแบรนด์แรก
นะครับผม เมื่อนี้ศิลปินไม่ว่าจะเป็นพระเอกตัน
ที่ขึ้นเรื่องหมอลำใหม่สาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
พระเอกอั่งเปา
เป็นเบียดสร้างและพี่น้องได้หลายปีแล้วคนมาส่งเบิ่งก็ถือว่าเป็นพี่ของลูกของอย่างนี้
น้องกดลังสีมันน้องกดลังสีมันกับมาเมื่อนี้ครับพี่น้อง
นี่คือเป็นแบรนด์ของชัยภูมิเลย
มามาครับพี่น้องครับผม
ใส่ power ข้างละสามตัวคูณยี่สิบสี่หลอด
มาสอยดาวนะพี่น้องสอยดาวบัตรละสิบบาทบัตรละสิบบาท
ธรรมดาบอกอาจารย์สร้างจะใส่เสือเกาะได้สนอง ถ้าถือขายราคาถือขนาดนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาอย่าลืมติดต่อนะครับที่ช้างรถแห่นะครับใช้เครื่องเสียงชุดนี้
ให้แต่เงี้ยสลับเพลงหยุดได้ มามาครับพี่น้องครับซื้อบัตรฟังพุ่นนะพี่น้องเด้ออยากถ่ายรูปกับถ่ายได้เด้อครับพี่น้องกับพระเอก
เสียงกลางแหลมใส่ของ เสียงเมเจอร์ ไทย แล้วก็ยังทุกอย่างที่อยู่ข้างขางอีกว่า
จับได้บายได้เด้อครับพี่น้องแต่ว่าห้ามจกนะครับพี่น้อง
เครื่องเสียงนะ
เมื่อนี้ของรางวัลใหญ่เขาหลายหลายครับผม
ของดีของในบัตร
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
นะครับ เสียงเสียง
ออกแล้ว
นะครับนี่ก็คือเป็น
ขนม รางวัลใหญ่เขาหลายแง่นะครับผม
ผลงานการสร้างนะครับของพี่น้องลูกหลานชัยภูมิโดยภายใต้การนำของลูกหลานพี่น้องทางอำนาจเจริญ
อ่าครับพี่น้องครับ มีทีวีด้วยนะครับผม
โดยอาจารย์ออส คือกัน
สามสิบสองนิ้วนะครับมีทีวีสามสิบสองนิ้วพร้อม
ของอันนี้คือกันเนี่ย ของของของแม่ว่า ของกิตติ
เปิดตอนนี้เห็นได้ฮอดทะลุสามมิติ
เป็นผู้ชาย
มากมากครับพี่น้องครับผมต่อซื้อบัตร
เนี่ยเขาเสียปีว่า
ต่อซื้อบัตรครับพี่น้องครับบัตรละสิบบาทสิบบาทสิบบาทเท่านั้นจ้า
นะครับคือว่า แต่ผู้ขางข้างล่างนี่เป็นของนั่นเนี่ย
นะครับผม
อาจารย์เบน อาจารย์เบน มาจากอุบลมา มาจากอุบล
มาเลยครับพี่น้องครับผมบัตรละสิบบาทสิบบาท
อาจารย์เบนก็ เราเราเรียนมันเป็นรูปภาพรูปภาพจังไร
ซื้อบัตรฟังพี่เลยนะครับพี่น้องซื้อบัตรฟังพี่นะครับ
พูดอะไรนั่นเห็นว่ามันมักภาพเขาไปเนี่ย เออ
ตอนนี้รางวัลใหญ่ของเขากำลังสิออกว่าสิเป็น
อันเขาเขาเป็นลูกเป็นเสือนี่ของเทวดา
อ่า ตู้เย็นมินินะครับผมถังน้ำแข็งน้อยนะครับ
ใช่ ของ ของเออ
ว่าน่าสิเป็นการน้ำร้อน
ช้างเอกช้างเอก
พัดลมนะครับ
วันนี้ฉลองสี่สิบปีสี่สิบปีพิเศษเอ็ม
ที่นอนนะครับผม แล้วก็ทีวี
ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
นอนแล้วนุ่มนุ่มสบายนะครับผมนอนแล้วนุ่มนุ่มสบายนะครับพี่น้อง
รสชาติ
มามาครับพี่น้องครับผมมาเด้
ก็
อ
น้องพี่น้อง
มาละสิบบาทครับพี่น้องมาละสิบบาท
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรแข่งมาบ้านเจ้าของอะไรเนาะเออ
วันนี้นะครับผมพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มวนบ่มวนพี่น้องจ้างบ่ได้พี่น้องจากบ้านได้เนี่ยบ้านไหนก็
ยกขบวนทีมงานพระเอกดาวรุ่งมาวันนี้ถ่ายรูปได้จับได้ใบได้แต่ห้ามจกนะครับพี่น้องเออห้ามจกจกไปได้เดี๋ยวมันติดต่อ
อุ้งอิง คนละแก่อะไร โอ้โห บ้านไหนก่อน
จิ้มจิ้มกับก็ได้
บ้านโน้นจาน ไปนะเขาจะได้ออกเสียงฝรั่งเล่นได้
หาเชี่ยมาเชี่ย ว่าไหนจัดดอก
คือเป็นฝรั่งฝรั่งมาถ่าย
เชี่ยว่าไหน
เสื้อสวยๆเสื้องามๆที่เข้าใจอยู่
มามาครับพี่น้องครับมามา
ของมาตลาด
ออกอีกแล้วพี่น้องออกอีกแล้วมามาสามหัวพี่น้องครับผม
ผมขาดใส่แต่ เดียวกันเหรอ
ออกอีกแล้ว ของผู้ใดสิบไปบ้างกันเนี่ย เออนะครับผม
ขอบคุณทุกแรงใจด้วย
เบิ้งหน้ากันนะไม่ได้พี่น้องจับขันไปแล้วเบิ้งหน้านะไม่ได้พี่น้อง
ร่วมกันไปทำบุญนะครับอย่า ผ้า
ใบละสิบบาทสิบบาทครับพี่น้องครับผมรางวัลใหญ่เขากำลังสิออกครับมาอีกแล้วครับสมุดหนึ่งเล่ม
ไปทีมงานพระเอกเข้าไปซอยขาย ขายฉลากรอบโชคนะครับมีหลายรางวัล
นะครับพี่น้องครับ อ่า นะครับมามามาครับพี่น้องครับผมรางวัลใหญ่ของเราเต็มครับตอนนี้
ตรงนี้ที่จะไปทางชัยภูมิทางจตุทางพี่
อ่าพี่น้องครับรถ
ไปทางกันเมื่อคืน
รถออกแล้วรถออกแล้วรถดีสองหัวนะครับผม
ร้อย ร้อยบาทร้อยสี่สิบบาทพี่น้องมา
มาแล้วครับพี่น้องครับมามาครับผมบัตรละสิบบาทรวมทำบุญนะครับผมขอทางวัดของเราเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ สถานที่ เพราะว่ากันมารอถ่ายพี่น้องมาเทียบ
เออเมื่อนี้นะครับ พอเข้าทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแพงยกขบวนทีมงานดาวรุ่งนะครับผมมาหาพี่หาน้องถ่ายรูปได้นะพี่น้องถ่ายรูปฮะ
มา มา คุณคุณผู้ถ่ายไปแล้วได้ทั้งคุณเด้อ ทั้งคุณทั้งคุณหมดทั้งพี่
กะละมังกะละมังเอออันนี้ไงอีหลียกกะละมังเอาให้พ่อแล้ว หวดหนึ่งเขากะมี พ่อพ่อครับผมเอาไปจับของไม่เพิ่นเลยครับมาเนี่ย
แต่เราเมื่อนี้เขา เขาเสียงแล้วไม่
ของคุณแม่คนนี้นะครับผมไก่กะละมังนะครับพี่น้องมือนี้รางวัลไงของเฮานะครับผมมันว่าสิเป็นตู้เย็น
เพลง
เสื้อก็ออกแล้วนะครับผม ห้วยเสื้อนี่บ่ธรรมดานะนี่เด้อซื้อหมื่นสองหมื่นผู้ใดจะสิได้ตัวหนึงเสือปุ๋ยเนี่ยเออผู้ใดมีเสือปุ๋ยใส่เสือปุ๋ยนี่เป็นเสือเศรษฐีผู้ใดเออคันซื้อบ่เบิดหมื่นบ่ได้เสียใส่ตัวหนึงนะพี่น้องเออ
เดินทางมาไกลได้ขอบคุณนะครับและ
มาพี่น้องครับบัตรละสิบบาทบัตรละสิบบาทครับพี่น้องครับตอนนี้รางวัลใหญ่ของเรานะครับผมกำลังสิออกตอนนี้ลูก
เดินทางมาจากสุพรรณเจอกันในที่
ปิงปองของเขาที่อยู่ในถังก็เริ่มที่จะหน่อยลงแล้วรางวัลใหญ่ก็แห้งสิขอนก้นได้มาเนี่ยมากมากครับพี่น้องครับผม
อำเภออู่ทอง ของ เอฟซีแฟนคลับเดินทางมาจากหลายๆบางคนก็กลับมาจากกทม
บัตรเป็นเงินสดก็มีหนึ่งร้อยสองร้อยนะครับผม อ่าเป็นเงินสดก็มีนะครับพี่น้อง
บุญประจำปีมีจัดงานใหญ่ทุกๆปีนะครับที่บ้านของ
มามามาครับพี่น้องครับ เลขเข้ามานะครับเมื่อนี้ทีมงานยกขบวนทีมงานพระเอกดาวรุ่งบนมาจะเป็นน้องโชคชัยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะ ติดตามกัน พี่น้องหลายๆคนยังว่าท่านหูเลยพอ
พระเอกตันอัครพลผู้ประพันธ์เพลงเพลงอย่างน้อย
เอ้าปล่อยหนังวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเนี่ยว่ามันปล่อยหนังจะเข้าโรงภาพยนตร์ เขาเขาลงแบบไหน
เออผู้แต่งเพลงนะครับทั้งแต่งทั้งร้องนะครับผมพระเอกผู้มากความสามารถตันอัครพลนะครับ
โรงภาพยนตร์ เขาลง โรงภาพยนตร์
มันน่าจะเป็นน้องอั่งเปา
เออ
นะครับน้องกดลังสีมันก็มานะครับผม
ทั่วประเทศแล้วก็ไปที่วันที่ยี่สิบ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วเต็มกระมังบอกไงครับพี่น้องมาดิเอาออกแล้วมาดิของไงออกแล้ว
ใกล้ๆกัน หนังเรื่องแรกที่
พี่พี่พี่ครับพี่ครับไป
กำลังสร้าง
ขอแจกมาฟังน้ำเตะกระมังพร้อมสุดยอดที่นี้ครับผม
เป็นทีม ลงทุนจาก
เอาพี่น้องครับผมมามาครับบัตรละสิบบาทเท่านั้นครับสิบบาทท่านจะได้ของรางวัลใหญ่นะครับผม
ใจ
คุณแม่แล้วลงทุนหาสิบบาทได้กระมังไปบอกไงครับพี่น้อง
แม่ช่วงนี้
มามามาครับพี่น้อง เออนั่นได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ มาม่าสามห่อนะครับ
โป่งว่ามันโป่ง
ออกแล้วที่นอนออกแล้วพี่น้องครับเบอร์สี่สี่สี่นอนนุ่มสบายผ้าห่มนาโนหนุนแท้จากสายใยหนุนนะครับผมไปรับไปเลยบัดเนี่ย
อยากลูกน้องรู้เสียง
ออกแล้วนะครับผมออกแล้ว พยุทธ์อย่างเงียบนะพยุทธ์
เมื่อไหร่บุ้งเลย
นี่นะครับออกแล้วครับผมภาพอันที่นอนออกแล้วป้าโถนี่แหละเบิ้งว่าสอดแจ้งกับเบิ้งได้ครับพี่น้องปูนอนเลยเนี่ยปูนอนเลย
เรามาจากไหน เออ ทางผมยิ้มงานทางน้อง
มามามาครับพี่น้องทีมงานพระเอกนางเอกของเรานะครับผมตัวนี้มาหมด
ไปลุ้นโชคไปลุ้นโชคมอบรางวัล
อันนี้ก่อน นางเอกกับอยู่ในร้านด้วยกันนี่ละ
ไปถล่มแน่ พี่น้องไปถล่ม
มามาครับพี่น้องบัตรละสิบบาทครับผมบัตรละสิบบาทเลขเข้ามาเลขเข้ามาครับผม
ชมผลงานการแสดง
เออนะครับผมยับเอากันครับพี่น้องยับเอากัน
เรื่องการพี่น้อง เออตอนนี้พี่สาวกำลังทักทายกับพี่น้อง
ไม่ยังไงเนี่ย นี่นี่นี่
นะครับผม เอฟ ซี ครับหลายผู้หลายคน
มันยามันยาลงไป
ย่างออกมาพี่น้องเลยครับว่าโอ
เออ นะครับป้าบ้ามาครับพี่น้องครับบัตรละสิบบาทบัตรละสิบบาทคุณแม่ครับเรียกเข้ามาซื้อบัตร
้ย บักม่วง
นี่นะครับผมฝั่งนี้นะครับฝั่ง
ให้
ขวามือนะครับผมฝั่งขวามือเด้อ
หันแม่พันเนี่ย
นะครับบัตรละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นครับผมลุ้นรับรางวัลใหญ่ทีวีสามสิบสองนิ้ววันนั้นจะเป็นที่นอน วันนั้นจะเป็นตู้เย็นมินิ
ผู้ขา
ออกอีกแล้ว
แต่ว่าพี่น้องเขามาแล้วอย่าลืมพี่น้องแวะไปร่วมทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชาธูปเทียนดอกไม้ด้านนี้
ออกอีกแล้ว เบอร์สี่สิบ สุขาดีไม่โถส้วมสิสุขาเอียงมา
ครับ
เบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบเบอร์กระดาษเบอร์สี่สิบคืออะไร
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างดีเลยอ้าวพี่น้องเสื้อท่านเป็น
โอ้กระติกน้ำกระติกน้ำออกแล้ว
บ่ต้องห่วง
ตู้เย็นมินิออกอีกแล้วครับพี่น้องครับตู้เย็นมินิออกอีกแล้วพี่น้อง
มา
อ่าโถ
เนาะ
ตู้เย็นมินิออกอีกแล้วครับพี่น้อง
บูชาธูปเทียนดอกไม้แต่ถ้าจิตศรัทธา
รางวัลใหญ่ของเราตอนนี้มีเพียบครับพี่น้องครับผมบัตรละสิบบาทเท่านั้นครับผมบัตรละสิบบาทเท่านั้นครับ
หยอดตู้ลงไป บุญ
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมินิ
อย่าลืม
ถังน้ำแข็งกระติกน้ำแข็งนะครับผมหม้อไฟฟ้ากา
หนึ่งปีมีเท่าหนึ่ง
น้ำร้อนนะครับผม
เออ ขันบ่ได้เฮ็ดปีนี้เสียใจเด้
พัดลม สิบหกนิ้วนะครับแล้วก็ทีวี
ปีหน้าพี่น้องอยู่
นะครับผมมือหนึ่งสามสิบสองนิ้ว
ไทยอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นสิร่วมกันมาที่นี่
ราคาสองพันห้าร้อยบาทแต่ว่าเบอร์นี้ท่านมาซื้อแค่สิบบาท
คุณสา สา
ท่านนะครับผมเต็มรอรับรุ่นไปเลยนะครับผมทีวีได้ราคา สองพันห้าร้อย
ฮะ
บาทนะครับพี่น้อง
เอาก็สองทุ่มนึงอ่ะ
เอา อันนี้คือบ่มีอย่าง
มามามาครับพี่น้องครับเลขเข้ามาเลขเข้ามาบัตรละสิบบาทครับบัตรละสิบบาท
เอิ้นผู้รักมาเฮ็ดบุญสันว่าเนาะ
ถ้าไม่มีจับไปเลยค่ะถ้าไม่มีจับไปเลยนะครับผม
โอ้ ยเบียร์เข้าปากมันจะเป็นจังซั่นล่ะไม่ได้อยากฟังแต่หมอลำ
มามามาครับพี่น้องครับผม มือนี้ยูทูบเบอร์ของเราก็มาถ่ายคลิปได้พี่น้องอืมผู้ใดที่อยากออกยูทูบก็บ้านอยู่รับทางงานรถ
เพิ่นว่า เมาฮอดวัดบ่ไปเฮ็ดบุญเพิ่นว่า
นะครับผม มามาครับพี่น้องครับผมเลขเข้ามาเลขเข้ามานะครับผมบัตรละสิบบาทบัตรละสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
บุญไม่ทำบุญ
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้อง